สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูส้มนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ สำหรับใบความรู้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นใบความรู้หน่วยที่ 6 ลำดับที่ 1 นะคะ เป็นเรื่องอันตรายจากการใช้งานและอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตค่ะ สำหรับกลุ่มสาระวิชาของเรานะคะ ก็อยู่ในสาระวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ และเทคโนโลยี ชื่อวิชาเทคโนโลยีหรือวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาหนังสือของเรานะคะ เล่มสีเหลืองแบบนี้นะคะ หน่วยความรู้ที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต และมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ สำหรับตัวชี้วัดนะคะ ก็จะเป็นว 4.2 ป 5/5 นะคะ เป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย มีมารยาท เข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตน เคารพในสิทธิของผู้อื่น แจ้งผู้เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลหรือบุคคลที่ไม่เหมาะสม สำหรับสาระการเรียนรู้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต มารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวเราเข้าบทเรียนกันเลยนะคะคำสำคัญในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ดูสิคะมีข่าวด่วนขึ้นมาเด็กๆเห็นไหม ข่าวแรกเป็นอะไรนะคะ ข่าวเตือนภัยมัลแวร์เรียกค่าไถ่เพชรยานะคะลาม 65 ประเทศยังหาทางหยุดไม่ได้ ข่าวต่อไปนะคะ ข่าวเตือนภัยขอประชาชนอย่าหลงเชื่อเว็บไซต์ปลอมระบาดแจ้งความปอท.เอาผิดถึงที่สุด ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวเตือนภัยนักช็อปถูกแฮ็กบัตรเครดิต 30 ราย อันนี้ก็จะเป็นข่าวเตือนภัยนะคะ ชาวโซเชียลนะคะ ตั้งสติก่อนโอน หลังหนุ่มเจอฤทธิ์สาวแสบล่อหลอกผ่านเว็บไซต์ไลน์สูญเงินกว่า 20,000 บาท จากตัวอย่างข่าวที่ผ่านมานะคะ เด็กๆเห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้ก็คืออันตรายที่เกิดจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเจ้าอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นยังไงนะคะ สำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ เนื่องจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสื่อที่มีความอิสระนะคะ บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานหรือเราเนี่ยก็ควรจะเข้าใจถึงอันตรายที่เกิดขึ้นจากการโดนโจรกรรมข้อมูลนะคะ การโจมตีจาก virus hacker จากการคุกคามทางไซเบอร์ การถูกหลอกลวงโจมตีโฆษณาชวนเชื่อกลั่นแกล้งต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อเด็กและเยาวชน งั้นเดี๋ยวครูส้มจะมีตัวอย่างนะคะ อันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตมาให้เด็กๆดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง จากตัวอย่างแรกนะคะเป็นเรื่องของสื่อลามกอนาจารและการค้าเด็กนะคะนี่อันตรายต่อเด็กๆแล้วเยาวชนมากๆนะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ย หลงเข้าไปใน อินเทอร์เน็ตที่มีสื่อลามกอนาจารควรจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ เรื่องที่2นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการล่อลวงเยาวชนนะคะไม่ว่าจะเป็นการล่อลวงไปในทางที่ผิดเกี่ยวกับยาเสพติดหรืออันตรายต่างๆนะคะเพราะนั้นเด็กๆต้องระวังนะคะ อย่างที่3เป็นเรื่องของการเล่นเกมเด็กๆอาจจะเคยพบเจอหรือเคยเล่นเองนะคะก็คือเกมที่มีความรุนแรงฆ่าฟันและมีเรื่องเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศอันนี้ไม่เหมาะสมกับเด็กๆนะคะ อย่างที่4นะคะเป็นเรื่องของการขายสินค้าอันตรายนะคะเวลาเรา เปิดข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหรือ Facebook เด็กๆอาจจะเคยเห็นโฆษณาเหล่านี้นะคะอาจจะเกี่ยวกับยาลดความอ้วนยาทำให้ผิวขาวหรือโฆษณาชวนเชื่อต่างๆนะคะ ต่อไปอย่างที่5นะคะเป็นการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นการประกอบปืนหรือระเบิดสิ่งเหล่านี้นะคะถ้าเด็กพบเจอทำไงคะจะต้องแจ้งผู้ปกครองให้ทราบนะคะ อย่างที่6นะคะเป็นเกี่ยวกับการพนันอันนี้เป็นสื่อที่แพร่หลายมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กเจอโฆษณาหรือเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการพนันออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการพนันฟุตบอลหรือการพนันอื่นๆนะคะก็ไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้องเลยแล้วก็แจ้งผู้ปกครองให้ทราบด้วย ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งผู้อื่นในโลกออนไลน์หรือไซเบอร์บูลลี่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราอาจจะเป็นผู้กระทำเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือเราอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำสิ่งเหล่านี้ถ้าเราพบเจอก็แจ้งคุณครูหรือผู้ปกครองให้ทราบนะคะ อย่างที่8นะคะเป็นการหลอกลวงขายสินค้าที่ไม่มีคุณภาพนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราพบเจอบ่อยๆเวลาเราใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะฉะนั้นเด็กต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์ให้มากๆก่อนจะซื้อสินค้าอะไร อย่างที่9นะคะก็จะเป็นการ ปิดเว็บไซต์เพื่อเรียกค่าไถ่นะคะอันนี้ก็คือ virus นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเจอ virus อย่างนี้นะคะที่อาจจะเรียกค่าไถ่ข้อมูลของเราหรือเว็บไซต์ของเรานะคะก็ต้องแจ้งให้กับผู้ปกครองนะคะให้มาช่วยกันแก้ไขนะคะ ต่อไป10นะคะเป็นเรื่องของการขโมยตัวตนอย่างเช่น Facebook Line หรือโซเชียลมีเดียอื่นๆนะคะ การขโมยตัวตนก็คือการ เข้าไปใช้งาน Facebook ของเราอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะอาจจะเข้าไปใช้งาน Facebook ของเราแล้วก็ ไปหลอกลวงกับคนใกล้ชิดคนรู้จักของเราเนี่ยให้ส่งต่อข้อมูลส่วนตัวของเราหรือแม้กระทั่งการหลอกลวงเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังนะคะ อย่างที่ 11 นะคะเป็นเรื่องของการเข้ามาแอบขโมยไฟล์งานที่สำคัญหรือความลับในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือไฟล์งานของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ virus นะคะเพราะฉะนั้นต้องมีการติดตั้งโปรแกรมสำหรับการสแกน virus ด้วยนะคะ อย่างที่ 12 ก็เป็นเรื่องของการขโมยเงินหรือใช้บัตรเครดิตนะคะอันนี้ก็จะเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้วโดน virus หรือ hacker เนี่ยเข้ามาขโมยข้อมูลของเรานะคะก็อาจจะเกิดความสูญเสียเกี่ยวกับทรัพย์สินได้นะคะก็ต้องระวังเช่นกัน อย่างที่ 13 นะคะก็เป็นเรื่องของชุมชนที่ไม่หวังดีต่อเศรษฐกิจการเมืองสังคมหรือการปกครองนะคะอันนี้เราอาจจะเห็นได้จากการใช้งานFacebook นะคะก็จะมีเพจต่างๆหรือกลุ่มที่ไม่หวังดีต่อสังคมหรือการเมืองอันนี้ก็ต้องระวังในการรับข้อมูลต่างๆจากเพจเหล่านี้นะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆรู้จักเกี่ยวกับอันตรายต่อการใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ย การที่ ผู้ที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาใช้งานเครือข่ายคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการกระทำความผิดเนี่ยเด็กๆทราบไหมว่าเรียกว่าอะไรนะคะการกระทำความผิดแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตหรือ cybercrime นั่นเอง ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของอาชญากรรมก่อนนะคะอาชญากรรมก็คือการกระทำความผิดโดยทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายต่อทรัพย์สินหรือบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะหรือ cybercrime เนี่ยก็คือการกระทำที่ใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะเพื่อมุ่งหวังในการเจาะระบบคอมพิวเตอร์ขโมยหรือทำลายข้อมูลหรือใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อทำร้ายหรือขโมยข้อมูลของบุคคลอื่นนะคะโดยมุ่งหวังให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ประโยชน์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจากพรบคอมพิวเตอร์ปี 2560 นะคะเขาได้แบ่งวิธีการที่อาชญากรเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตทำให้เกิดอาชญากรรมได้เขาแบ่งออกมาเป็น 3 แบบนั่นเอง เรามาดูอย่างแรกเลยนะคะก็คือการเจาะหรือทำลายระบบคอมพิวเตอร์นะคะการเจาะหรือทำลายระบบคอมพิวเตอร์นะคะก็คือการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์โดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองนะคะหรือการนำข้อมูลการป้องกันระบบคอมพิวเตอร์นั้นที่บุคคลอื่นจัดทำขึ้นไว้เนี่ยไปเผยแพร่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะการกระทำแบบนี้เนี่ยเป็นการกระทำ เพื่อให้การทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ตามปกตินะคะ หรือเป็นการส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์เพื่อรบกวนการใช้งานของบุคคลอื่นนะคะเช่นการส่งสแปมเมลมัลแวร์หรือ virus นั่นเองนะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะเรียกว่าการเจาะหรือเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ข้อ 2 การทำลายหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวอย่างมีอะไรบ้างนะคะ การทำลายหรือขโมยข้อมูลคอมพิวเตอร์เนี่ยก็อย่างเช่นการเข้าถึงนะคะ การดักรับการทำให้ข้อมูลเสียหาย การเข้าไปทำลาย หรือเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมข้อมูลของ บุคคลใดนะคะ โดยมิชอบนะคะ โดยมิชอบก็คือโดยผิดกฎหมายนั่นเอง หรือโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอการกระทำใดที่ เป็นการเข้ามาเข้าถึงข้อมูลของเรา มาลบเปลี่ยนแปลงข้อมูลของเราโดยที่เราไม่ได้อนุญาต นั่นก็คืออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อไปอย่างที่ 3 คือการนำคอมพิวเตอร์มากระทำความผิดนะคะ หรือการกระทำความผิดโดยการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั่นเอง ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่น ภาพลามกอนาจารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อนำเข้าหรือส่งต่อภาพถ่ายภาพลามกอนาจารก็เข้าข่ายข้อนี้ทั้งสิ้นนะคะ รวมถึงการที่ผู้ให้บริการเนี่ยจงใจสนับสนุน หรือยินยอมให้มีการกระทำความผิดนะคะ แล้วก็รวมถึงการตกแต่งข้อมูลในคอมพิวเตอร์ที่เป็นภาพบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เด็กๆนะคะจะโพสต์หรือแชร์หรือตัดต่อรูปภาพของเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักต้องคิดก่อนนะคะ แล้วก็ จะต้องขออนุญาตจากบุคคลนั้นๆด้วย ไม่อย่างนั้นจะเข้าข่ายความผิดนี้นะคะ เมื่อเราทราบแล้วว่าอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนั้นมีอะไรบ้างฉะนั้นเนี่ยการกระทำเหล่านั้นมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนความรู้นะคะ เกี่ยวกับพระราชบัญญัติหรือพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับปี 2560 กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างฐานความผิดต่างๆนะคะ อย่างเช่นการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท การส่งข้อมูลหรืออีเมลก่อกวนผู้อื่น จำคุก 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท เผยแพร่ส่งต่อข้อมูลโดยรู้อยู่แล้วว่าผิดนะคะ ก็จำคุก 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือการตัดต่อเติมดัดแปลงภาพผู้อื่นทำให้เสียชื่อเสียงหรือได้รับความอับอาย ข้อนี้จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ ตัวอย่างกฎหมายข้อต่อไปนะคะ การแอบอ้างตนเป็นบุคคลอื่นนะคะ ก็จำคุก 3 ปีไม่เกิน ปรับไม่เกิน 60,000 บาท การฝากร้านใน Facebook หรือ Instagram มีความผิดนะคะเด็กๆ อันนี้ถือว่าเป็นสแปมนะคะ ก็ไม่มีโทษจำคุกแต่มีการปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ การโพสต์ด่าหรือว่าผู้อื่น ให้ร้ายผู้อื่น ไม่มีโทษจำคุกแต่มีโทษปรับ 200,000 บาทนะคะ ไม่เกิน 200,000 บาท สุดท้ายคือการโพสต์สิ่งลามกอนาจารจำคุกไม่เกิน 5 ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน 100,000 บาทนั่นเอง เห็นไหมคะ สิ่งเหล่านี้คือความผิดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นก่อนเราจะทำอะไรจะต้องคิดให้ดีก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเมื่อกี้เรา พูดถึงรูปแบบของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะเพราะนั้นอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาสามารถแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด6ประเภทนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า6ประเภทนี้มีอะไรบ้าง ประเภทที่1นะคะก็คือเป็น เกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ การเงินเนี่ยคืออะไรคือการขโมยข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการเงินนะคะหรือเพื่อทำลายข้อมูลหรือระบบคอมพิวเตอร์ของ e-commerce ก็เป็นระบบเกี่ยวกับการเงินนั่นเองเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับการเงินก็จะอยู่ในด้านนี้นะคะ ต่อไป ข้อที่2นะคะการละเมิดลิขสิทธิ์เด็กเคยได้ยินคำว่าลิขสิทธิ์อยู่แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการละเมิดลิขสิทธิ์คือการขโมยผลงานที่มีลิขสิทธิ์นะคะเพื่อนำไปจำหน่ายหรือเผยแพร่หรือผลงานสร้างสรรค์ที่รับความคุ้มครองลิขสิทธิ์นั่นเองที่เด็กอาจจะเคยเห็นร้านที่เขาขายพวก สินค้าก๊อปแบรนด์เนมใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะคือการละเมิดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นอย่าสนับสนุนสิ่งเหล่านี้นะคะ ต่อไปเป็นเกี่ยวกับการเจาะระบบนะคะ การเจาะระบบคืออะไรนะคะคือการใช้โปรแกรมเนี่ยเพื่อเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์เพื่อขโมยข้อมูลหรือทำลายระบบคอมพิวเตอร์เช่นการก่อการร้ายหรือการเรียกค่าไถ่สิ่งเหล่านี้จะมาในรูปแบบของ virus นั่นเองเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ 4. การก่อการร้ายทางคอมพิวเตอร์นะคะการก่อการร้ายทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นการเจาะระบบคอมพิวเตอร์และนำเข้าหรือส่งออกเพื่อทำลายหรือเรียกค่าไถ่หรือส่งข้อมูลที่ติดต่อที่ผิดต่อความมั่นคงนะคะอันนี้ก็มาในรูปแบบของ virus ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปอย่างที่5นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อความและภาพอนาจารทางออนไลน์นะคะ มันคือการใช้คอมพิวเตอร์ในการส่งข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะคะเช่น ข้อความล่อแหลมภาพลามกอนาจารภาพตัดต่อสิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่ในด้านเกี่ยวกับภาพอนาจารนะคะเพราะฉะนั้นพบเจอสิ่งเหล่านี้ต้องระวังเลยอย่าโพสต์อย่าแชร์ข้อมูลเหล่านี้นะคะเพราะว่าเป็นความผิดนะคะ อย่างที่6สุดท้ายแล้วก็คือการกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ตหรือ cyberbully นั่นเองนะคะ มันคือการนำเข้าหรือส่งออกข้อมูลอันเป็นเท็จที่มีผลกระทบต่อบุคคลหรือองค์กรนะคะเรื่อง cyberbully นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องสนุกหรือเรื่องตลกนะคะเพราะว่าบุคคลที่เขาโดนกระทำเนี่ยเขาอาจจะเกิดความเสียหายความอับอายในสังคมนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดนะคะถ้าพบเจอก็อย่าไปสนใจหรืออย่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นแล้วก็อย่าทำด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขามีรูปแบบการโจมตียังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ รูปแบบของการโจมตี ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างแรกก็คือ hacker hacker คือใครเด็กอาจจะเคยได้ยินนะคะการแฮกข้อมูลผู้ที่เป็นผู้แฮกข้อมูลเขาเรียกว่า hacker นั่นเองนะคะ hacker ก็คือ ผู้ที่มีความเข้าใจในระบบคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็สามารถเข้าใจแล้วก็หาข้อผิดพลาดหรือช่องทางในระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะเข้าไปขโมยข้อมูลหรือทำลายเสียหายนะคะซึ่งการเข้าไปขโมยข้อมูลหรือทำลายเสียหายเนี่ยเขาเรียกว่าการ hacking นั่นเอง นะคะ ต่อไป รูปแบบที่2คือ phishing นะคะ phishing มันคืออันตรายทางอินเทอร์เน็ตที่จะมาในรูปแบบของการปลอมแปลงเอกสาร ข้อความหรือการเข้ามาพูดคุยนะคะเพื่อหลอกล่อให้เราเนี่ยเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเราอย่างเช่นบัตรเครดิตเลขบัตรประชาชนรหัสผ่านต่างๆสิ่งเหล่านี้ถ้าเด็กพบเจอเนี่ยต้องระวังนะคะต้องดูว่าคนที่เข้ามาพูดคุยหรือสื่อสารกับเราเนี่ยเป็นใครเรารู้จักไหมนะคะหรือเป็นการเข้ามาขโมยข้อมูลในรูปแบบของฟิชชิ่งหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ อย่างที่3เขาเรียกว่าสแปมเมื่อกี้เด็กๆอาจจะเคยได้ยินครูส้มพูดไปแล้วนะคะสแปมก็คือการส่งอีเมลหรือข้อความโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้รับนะคะเวลาเด็กใช้งาน Facebook หรือโซเชียลมีเดียเนี่ยเราจะเห็นบ่อยๆนะคะในรูปแบบของการฝากร้านนะคะสินค้าหรือบริการนะคะซึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโฆษณาเชิงพาณิชย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสแปมมันเป็นการก่อให้เกิดความรำคาญกับผู้รับนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความผิดด้วยในฐานนี้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของ virus นี่ virus ตัวอันตรายของระบบคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่า virus คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ออกแบบมาให้มีคุณสมบัตินำตัวเองไปติดหรือสำเนากับไฟล์ในคอมพิวเตอร์โดยเมื่อ virus เข้าไปที่ไฟล์ใดแล้ว แล้วมีการส่งต่อไฟล์นั้นไฟล์ ที่เป็น virus เนี่ยก็จะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วนะคะสามารถแพร่กระจายจากไฟล์หนึ่งไปยังไฟล์หนึ่งหรือแม้กระทั่งแพร่กระจายจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ virus เข้าไปติดในไฟล์แล้วก็จะไปทำลายไฟล์คอมพิวเตอร์ทำลาย software ทำลายฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นั้นขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของ virus ตัวนั้นนะคะต้องระวัง สุดท้ายนะคะเขาเรียกว่าโทรจันหรือม้าโทรจันนั่นเองม้าโทรจันตัวนี้เป็นโปรแกรมนะคะหรือเครื่องมือของ hacker ในการเจาะระบบอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่ง จะเป็นการหลอกล่อให้ผู้ใช้เนี่ย โหลดโปรแกรมนี้เข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วก็เข้าไปปฏิบัติการล้วงความลับของเรานะคะอย่างเช่นชื่อผู้ใช้รหัสผ่านต่างๆนะคะโดย ข้อมูลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เท่านั้นแม้กระทั่งข้อมูลที่เราถูกพิมพ์ผ่านคีย์บอร์ดนะคะก็สามารถโดนนำเจาะเข้าไปแล้วก็เข้าไปโจมตี ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเช่นกัน ค่ะสำหรับใบความรู้นี้ก็จบลงไปแล้วนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอันตรายจากการใช้งานและอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะก่อนจบกันไปเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะวันนี้สิ่งที่เราเรียนก็คืออันตรายเกี่ยวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะเด็กๆจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตคืออะไรเป็นอย่างไรมีกี่รูปแบบนะคะแล้วก็รูปแบบการโจมตีของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้างอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะคะในหน่วยความรู้เรื่องแนวทางการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะและมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในใบความรู้หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ